สวัสดีค่ะคุณผู้ชมใครกำลังมองหาผลิตภัณฑ์นะคะ เกี่ยวกับผิวหน้าค่ะวันนี้นะคะ เรามีเซรั่มค่ะที่ดีมากๆมาฝากกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องทรายครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยฮะ วันนี้ต้องบอกว่าสะใจแน่นอน คือถ้าเกิดว่าใครเคยเห็นผมขายของเนี่ย
ค่ะ
เราจะมีสินค้าตัวนึงที่เป็น best seller ของปีที่แล้ว คือเซรั่มไข่ปลาคาเวียร์ทองคำคือหลายคนเคยซื้อเป็นเซ็ตใช่ไหมแล้วมันขวดเล็กไง
อืม
มันจะได้ขวดแค่นี้แล้วเราก็เอามาขยายซ้ำเนี่ย
ค่ะ
ภาษาอีสานเขาเรียกว่าไซส์หงำ
อื
หงำยังไงนี่มาเทียบให้ดู
ม
คือเซรั่มที่ทุกคนเคยเสียเงินซื้อเนี่ยนะครับ300 600เนี่ยมันจะขวดแค่นี้ใช้ได้ประมาณแบบไม่ถึงเดือนบ้างหรือเดือนกว่าก็หมดใช่ไหมแต่เนี่ยเราตั้งใจว่าทำไซส์หงำมาคือบังให้มิดซีรีส์มืดมืดมืดตื้อมิดแบบนี้เลยนะครับ
ค่ะ อา โอ้โฮ
คือตัวเนี้ยมันไซส์100 ml แต่จ่ายเงินเนี่ยเท่ากับตะกี้เลยนะครับ แต่ว่าวันนี้บอกก่อนเลยว่าไม่ใช่แค่จ่ายเท่ากันนะ
ฮะ
จ่ายถูกกว่าด้วยแต่จะเป็นยังไง้เดี๋ยวว่ากัน
โอ
แต่มาทวนความจำก่อนครับ เซรั่มที่ทุกคนเคยเสียเงินซื้อกันเนี่ยนะฮะ ในส่วนของ 15 ml ใช้ได้ไม่ถึงเดือนเนี่ยมันจะประมาณ 300 กว่าบาทก็ได้ปริมาณเซรั่มคือแค่นี้เองนะเท่านิ้วโป้งนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็น 30 ml เกือบเดือนเนี่ยนะฮะ มันก็จะได้ประมาณนี้คือ 600-700 บาทใช่ไหมประมาณ
อืม
690 บาทไปเช็คราคามา แต่ของเราครับขออนุญาตเทดูสดๆในกลางรายการครับ อันนี้เนี่ย 100 ml แผนก R&D ของเราชื่อว่าคุณเจฟเป็น director นะครับ test มาแล้วค่อยๆเหยาะไปเนี่ยนะครับ ใช้ได้ประมาณเกือบ 5 เดือนเลยน้องสาย
โฮ
คือจ่ายเนี่ยหลายคนบอกว่าสงสัยแล้วราคาเท่าไหร่บอกก่อนเราขายหน้าห้างคือ 1,590 จะใช้ได้ร่วม 5 เดือนเนี่ยก็คือคุ้มค่าตามปริมาณนะครับนี่เต็มๆแบบนี้เลย
ค่ะ
ถ้าเกิดซื้อไปขวดหนึ่งอ่ะ5 เดือนมันมีความสุขอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมเหยาะจนลืมเลย
โอ้ ใช
ลืมว่าต้องซื้อเพิ่มเมื่อไหร่
่
แต่ว่าก็มีคนนินทาผมในอินเทอร์เน็ต บอกว่าเอ้ยเคยจัดโปรโมชั่นปีที่แล้วเนี่ยเป็นโปรโมชั่น
ค่ะ
15 เดือนคือ 3 ขวดนะตีไปเกือบ
เออ
2,000 บาทก็ว่ากันบอกคุณเชนนี่อะไรเนี่ยคิดยังไง
ค่ะ
ซื้ออะไรที 15 เดือนนะครีมมัน2ปีก็หมดอายุแล้วนะครับก็เลยไม่เหมาะสมใช่ไหมแต่เดี๋ยววันนี้ครับเอาง่ายๆอย่างนี้ละกัน
อืม ค่ะ
ผมเฉลยไว้ก่อนคือ 1 ขวดแบบนี้ 1,590 แบบนี้เดี๋ยวใครหยิบมือถือช่วงท้ายรายการนะเราจะลดให้เหลือ 999 บาทแต่ถ้าเกิดว่าโทรทันครับเดี๋ยวลดมากกว่า
หือ
999 บาทอีก ใช้ได้เกิน 5 เดือนแบบนี้นะแต่ก่อนที่จะไปเปิดโปรโมชั่นกันนะครับวันนี้ครับบอกเลยว่าในตัวนี้ที่เราขายดีเนี่ยเพราะว่าเราใส่ในส่วนของไข่ปลาคาเวียร์สีดำจากประเทศเกาหลีใต้นะครับคือไข่ปลาคาเวียร์เนี่ยเขาจะเป็นอะมิโนโปรตีน คือทานหน้าต่อเนื่องนะครับริ้วรอยก็จะแลดูตื้นขึ้น เป็นเคล็ดลับนะส่วนที่เวลาพูดโฆษณาว่าเอ้ยผิวหน้าแลดูกระจ่างใสเนี่ยมันมาจากทองคำ
ค่ะ
24K ที่เรานำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์พอมันทาต่อเนื่องครับผิวหน้าก็จะมีประกายทองนะฮะแล้วก็ต่อเติมเรื่องแบบว่าริ้วรอยที่มันลึกเข้าไปแบบนี้นะครับเหมือนคนนี้เลยครับพี่จอห์นสันเทวินของเรานะฮะ
อืม ค่ะ
หลังจากที่ทาไปเนี่ยโอ้โหริ้วรอยเล่นละครมา 30 เรื่องเนี่ยเคยยิ้มแบบเนี้ยช่างแต่งหน้าไม่รับแต่งหน้าแล้วนะ
โอ้โฮ
สมมุติมาที่นี่เขาก็ไม่แต่งเพราะอะไร มันเปลืองรองพื้น
ค่ะ
นะบางทีค่าแต่งหน้า 2,000 เนี่ยรองพื้นไปแล้ว 8,000 นะฮะคุณพี่จอห์นสันก็เลยบอกว่าโอ้เนี่ยช่างแต่งหน้าเกลียดเขาเลยทาต่อเนื่องทุกวันครับริ้วรอยที่เคยย่นๆตะกี้ครับมันนี่ฮะเป็นไง
อืม โอ้โฮ
ยิ้มในวัย 40 ปีมีความสุขแล้วล่าสุดครับไม่ว่างมาขายของกับผมแล้วไปเล่นละครอยู่ 2 เรื่องนะฮะเดี๋ยวจะตัดเงินเดือนแล้วเนี่ยนะฮะทีนี้ไม่ใช่จบแค่พี่จอห์นสันนะลามไปถึงภรรยาแล้วภรรยาเนี่ยเอาไปให้แม่ใช้
อืม ค่ะ
หรือภาษาไทยก็เรียกว่าแม่ยายนั่นเอง นะชื่อว่าแม่ต่ายนะครับคือแม่ต่ายเนี่ยปกติ Facebook ก็จะเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงใช่ไหมแล้วก็โพสต์รูปไปเที่ยวกับเพื่อนวัยสูงวัยใช่ไหมครับทีนี้แม่ต่ายในวัย
ค่ะ
70 ปีครับทาเซรั่มโกคาเวียเซรั่มของเราเนี่ยที่ซื้อปีที่แล้วครับทาจนลืมทาเยอะๆเลยเพราะว่าขวดมันใหญ่มากพอทาต่อเนื่องครับกลายเป็นคอนเทนต์ครับแม่ต่ายเนี่ยเปลี่ยนชื่อ
อืม
Facebook เรียบร้อยนะ
โอ
หน้าแบบนี้ถ่ายรูปกับลูกสาวแบบนี้ตอนนี้ชื่อ
้
Facebook ว่าชื่อจีจี้จัง นี่จีจี้จังนะฮะแล้วเวลาโพสเนี่ยก็จะมีคนมาแซวว่าเอ้ยพอถ่ายรูปกับลูกสาวนะกลายเป็นว่านี่มันพี่สาวกับน้องสาวนี่นา
พี่น้อง
เนี่ยเหมือนเนี่ยไม่ใช่พ่อแม่ไม่ใช่แม่กับลูกแล้วนะกลายเป็นพี่สาวกับน้องสาวหน้าเหมือนกันแต่หน้าลูกสาวเขาเหมือนกันมากเลยนะนี่แหละครับก็เป็นความสุขที่อามาโดเนี่ยส่งความสุขให้คนไทยมาตลอด
ค่ะ โอ้เปลี่ยนไปเลยอะ ค่ะ
4 ปีชื่อว่าน้าอำเขาบอกว่าคุณเชนน้าอำเนี่ยนะปล่อยเนื้อปล่อยตัวแล้วแหละเพราะว่าโดนแดดมาทั้งชีวิตโบ๊ะหน้ามาทั้งชีวิตเดี๋ยวนี้ล้างหน้าก็ขอแค่มีความสุขใส่ชุดอยู่บ้านก็พอครับแต่พอเขาเห็นคุณเชนเนี่ยขายของในทีวีเขาเชื่อใจเขาเลยลองซื้อโกเซรั่มเมื่อปีที่แล้วไปใช้ครับเหยาะให้ดูล่าสุดส่งภาพมาเมื่อต้นปีครับให้ดูหน้าสดนี่50
อืม ค่ะ อืม
ปีนะ
โอ
เนียนเลยนะครับอันนี้คือไม่ได้ใช้ฟิล้เตอร์นะแต่อันนี้แต่งหน้าเพื่อออกงานไปขายของครับคราวนี้กลายเป็นแบบว่าเพื่อนๆก็เลยถามเคล็ดลับว่าเฮ้ยน้าอำทำอะไรมาเนี่ย50 ปีทำไมหน้าสดออกจากบ้านได้นี่แหละครับใช้โกเซรั่มที่เป็นไข่ปลาคาเวียร์สีดำจากเกาหลีใต้ผสมกับทองคำ
อืม
24K จากสวิตเซอร์แลนด์